ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 858 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเดปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันเป็นไปในสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันเยอะ เนื่องจากว่าคงได้มอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยแล้วนะคะ ดังที่เราร่วมกันศึกษาว่าก่อนจะหลับก็ระลึกถึงพุทธคุณ อันเป็นไปในนะโมตัสสะเป็นอย่างน้อย ระลึกไปจนกว่าจะหลับ หรือบางท่านก็อาจจะใช้อิติปิโสภควาเป็นต้น แล้วแต่บุคคลนะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้คัมภีร์มหาปัฏฐาน หรือบางท่านอาจจะใช้ปฏิจจสมุปบาทเหล่านี้เป็นต้น พิจารณาพอสมควรหรือสาธยายไปจนกว่าจะหลับ นั้นก็หมายถึงว่าเราได้เข้าเฝ้าพระศาสดาผู้สูงสุด ตลอดทั้งก่อนนอนและเมื่อตื่นกันขึ้นมาแล้วก็ถวายความนอบน้อมด้วยนะโมตัสสะ3จบเป็นอย่างน้อยจึงค่อยลุกขึ้นค่ะนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในชีวิตเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าวันไหนเราอาจจะไม่สามารถลุกจากเตียงได้การฝึกฝนเอาไว้ในการระลึกถึงพระรัตนตรัยนั้นจึงเป็นความดีความงามความประเสริฐนะคะที่จะทำให้ชีวิตนั้นเข้าถึงความปลอดภัยค่ะศึกษาพระสัทธรรมในแง่ของปริยัติเกื้อกูลต่อการปฏิบัตินั้นเราก็จะรู้ได้ชัดว่าโลภะมูลจิตของเราเกิดขึ้นหรือไม่หรือขณะที่เราสรรเสริญในพระรัตนตรัยอยู่นั้นเรามีกุศลจิตเป็นไปด้วยโสมนัสหรืออุเบกขาสิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้ศึกษาไปเรื่อยๆเราจะเห็นคุณค่าของการศึกษาพระอภิธรรมว่าแท้ที่จริงคือธรรมะที่มีอยู่ในชีวิตนั้นเองนะคะแม้โลภะมูลจิตซึ่งเป็นอกุศลจิตที่เราต้องเรียนรู้กันก่อนก็เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดบ่อยและดูเหมือนว่าหากเราไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะทำให้เรานี้เข้าถึงความทุกข์แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นต้นเหง้าต้นรากที่มีเหตุที่เป็นโลภะเจตสิกประกอบอยู่ซึ่งแน่นอนใช่ไหมคะว่าเจ้าโลภะเจตสิกนั้นก็คือตัณหาที่นำไปสู่ภพนั่นเองคิดดูสิคะว่าจิตประเภทนี้เป็นจิตดีหรือไม่เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีอยู่ก็ย่อมมีโอกาสที่จะไปสู่ภพแล้วภพเล่าซึ่งพระองค์ก็ตรัสแล้วตรัสเล่าว่าการอยู่ในสังสารวัฏเป็นทุกข์อย่างยิ่งโลภะมูลจิตนั้นมีเวทนาแค่สองนะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เจ้าโลภะมูลจิตชอบนั้นก็คือติอิทธารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ประณีตแต่ต้องวัดด้วยมาตรฐานที่สำคัญซึ่งได้กล่าวบ่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่วัดด้วยความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แม้บางครั้งถ้าเราไม่ระมัดระวังในการเห็นพระพุทธรูปที่งดงามซึ่งเป็นอารมณ์ที่ประณีตอย่างยิ่งหากไม่เข้าใจพระธรรมแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดโลภะมูลจิตได้เวทนานั้นก็จะเป็นโสมนัสเวทนาค่ะส่วนอารมณ์ที่เป็นกลางๆนะคะ ด้วยการวัดตามพระธรรมคำสอนนะคะ เป็นปัจจัยให้เวทนาเป็นไปในอุเบกขาเวทนาในโลภะมูลจิตค่ะ ซึ่งเวทนาในโลภะมูลจิตนั้นมีอยู่แค่โสมนัสเวทนาและอุเบกขาเวทนาค่ะ ในเรื่องของทิฏฐิคตะสัมปยุตและวิปยุตนั้น เราก็ได้ศึกษากันไปแล้วว่า ถ้ากล่าวโดยทิฏฐิลอยๆ ก็คือแค่ความเห็น แต่ถ้าประกอบกับโลภะมูลจิตแล้ว นั้นคือมิจฉาทิฏฐิ ส่วนในกรณีที่ประกอบกับมหากุศลจิตแล้ว ย่อมเป็นสัมมาทิฏฐินะคะ เป็นทิฏฐิที่ถูกต้องถูกตรง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทิฏฐิวิสุทธินั่นเองนะคะ ค่ะ ในเรื่องของทิฏฐิเหล่านี้ เราคงคุ้นชินกับธรรมะหมวดหนึ่ง ก็คือสักกายทิฏฐิมีอยู่20ใช่ไหมคะ สักกายทิฏฐินั้นก็คือความเห็นผิดในรูปนามขันธ์ห้านั่นเองนะคะ เห็นอย่างไรบ้าง ก็สิ่งเหล่านี้แต่ละท่านนั้นอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่มีความยึดมั่น เห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามนี้ล่ะค่ะ เพียงแต่ว่า สังเกตได้ไม่ชัดด้วยเหตุของการเกิดดับของจิตที่รวดเร็วมาก ฉะนั้นในสักกายทิฏฐิ 20 อันประกอบด้วยขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณนั้น มีความเห็นผิดอยู่4ประการนะคะ นั้นก็คือ 1. เห็นรูปเป็นตน 2. เห็นตนมีรูป 3. เห็นรูปในตน 4. เห็นตนในรูป ส่วนอีก4หัวข้อนั้นก็ในยะนี้ เพียงแต่เปลี่ยนรูปเป็นเวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ เช่นตัวสุดท้ายนะคะ เห็นวิญญาณเป็นตน เห็นตนมีวิญญาณ เห็นวิญญาณมีในตน เห็นตนในวิญญาณ คำว่าตนในที่นี้ก็คือความเห็นผิดทั้งหลายนั่นเองนะคะ เห็นผิดในลักษณะที่เป็นอุเฉททิฏฐิหรือสัสสตทิฏฐิ ซึ่งก็ขอกล่าวแค่สองนัยยะ ถึงแม้ว่าจะกล่าวว่าภวทิฏฐิก็คือสัสสตทิฏฐินั่นเอง ตัวอย่างที่จะยกนะคะ แล้วอธิบายโดยเนื้อความนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกัน เพียงแต่เปลี่ยนความเห็นผิดนั้น ไปเห็นผิดในขันธ์ไหนนะคะในห้าขันธ์ก็จะยกตัวอย่างในขันธ์แรกเป็นหลัก เห็นรูปเป็นตนนั้นเนี่ยก็คือความหมายที่ว่ารูปกับตนนั้นเป็นสิ่งเดียวกันตนในที่นี้คือความเห็นผิดนะคะตนในที่นี้คือความเห็นผิดไปอยู่ตรงไหนก็คิดว่าสิ่งนั้นล่ะเป็นตนมีตัวมีตนก็คือเป็นความเห็นผิดในกรณีข้อแรกเห็นรูปเป็นตนนั้นรูปกับความเป็นตนเป็นสิ่งเดียวกันเหตุนี้เมื่อเป็นสิ่งเดียวกันก็ตอบได้ว่าถ้าสิ่งนี้ยั่งยืนคือตนยั่งยืนรูปก็ยั่งยืน แต่เขาก็รู้อยู่ว่ารูปนั้นมีการแตกดับเพราะฉะนั้นเมื่อรูปแตกดับตนก็แตกดับไปพร้อมๆกันนะคะด้วยเหตุนี้จึงเป็นอุเฉททิฏฐิหรือสัสสตทิฏฐิคะก็ให้คิดก่อนทีนี้เห็นรูปเป็นตนตนในที่นี้ซึ่งเขาคิดว่าอะไรล่ะเป็นตนในเมื่อรูปนั้นอย่างหนึ่งแล้วตนที่เหลือก็คือขันธ์ที่เป็นนามขันธ์สี่ใช่ไหมคะคือเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณรูปกับตนเป็นสิ่งเดียวกันตนในที่นี้คือนามขันธ์สี่นะคะจำได้แล้วนะคะนามขันธ์สี่คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะฉะนั้น ในพระคัมภีร์ก็เปรียบเอาไว้ว่าเปลวไฟและสีของเปลวไฟเป็นอย่างเดียวกัน ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยเราตอบได้ไหมว่าเปลวไฟกับสีเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ เปลวไฟก็อย่างหนึ่งใช่ไหมคะสีก็อย่างหนึ่งแต่บุคคลที่มีความเห็นผิดเหล่านี้กลับคิดว่าเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณนั้นก็ตอบได้เลยว่ารูปเป็นอย่างเดียวกันกับเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณด้วยเหตุนี้ถ้ารูปแตกทำลายถามว่าเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณแตกทำลายด้วยไหมในเมื่อเป็นสิ่งเดียวกันตอบได้ทันทีใช่ไหมคะว่า ต้องดับไปพร้อมกันนั่นเองแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่คะในธรรมะ เมื่อรูปมีเหตุปัจจัยให้แตกสลายรูปจะมีการแตกสลายด้วยวิโรธิปัจจัยความเย็นที่ทำให้รูปแตกสลายก็มีใช่ไหมคะเช่นลองไปที่ขั้วโลกแล้วไม่ใส่เสื้อหนาวไม่ใส่อะไรเลยรูปก็แตกทำลายหรือถูกไฟเผาก็ตายถูกไหมคะสิ่งเหล่านี้ ก็คือ รูปนั้นสามารถสลายได้ด้วยวิโรธิปัจจัย คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง เอาอะไรมาทุบรูปก็แตกสลาย หรือรูปสลายไปด้วยเหตุปัจจัยที่ไม่เหมาะสม ก็ทำให้รูปนั้นสลายไปได้ ทีนี้ในความเห็นผิดของเขาเนี่ย รูปเป็นตนก็คือความเห็นผิดทั้งหมดว่านามขันธ์สี่นั้นอย่างเดียวกับรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อรูปแตกสลายนามขันธ์สี่ก็สลายไปด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอุเฉททิฏฐิหรือสัสสตทิฏฐิคะ คำตอบคือ อุเฉททิฏฐิค่ะ เพราะรูปต่างๆแตกสลายไปหาประมาณไม่ได้ หากยกชาดกใช่ไหมคะ เป็นวิทุรบัณฑิตนะคะ แล้วก็พระเวสสันดรสะบัณฑิตมากมาย500กว่าพระชาตินั้น เป็นไงคะ รูปธรรมและนามธรรมในแต่ละภพชาติที่หมุนไปนั้นเนี่ย เป็นสิ่งเดียวกันไหม คนละสิ่งกัน หรือเป็นสิ่งเดียวกัน เราก็ตอบได้ว่าถ้าคนละสิ่งกันก็เป็นอุเฉททิฏฐิ ถ้าเป็นสิ่งเดียวกันก็เป็นสัสสตทิฏฐิ แท้ที่จริงนามธรรมและรูปธรรมเหล่านั้นหมุนไปตามกระแสตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เหตุปัจจัยในการดับเป็นสมุจเฉทด้วยอรหัตมรรคนั้นไม่เกิดขึ้น กระแสแห่งวัฏฏะก็หมุนไปอยู่อย่างนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การดับไปของรูปธรรมและนามธรรมด้วยอะไรคะ อรหัตมรรค รูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นเมื่อเข้าสู่วาระสุดท้ายคืออนุปาทาปรินิพพานจึงดับไปอย่างสิ้นเชื้อค่ะ ในข้อ2เห็นตนมีรูป นี้ข้อ2ก็แยกเห็นนะคะ แยกว่าตนอย่างหนึ่ง รูปก็อย่างหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ ตนคือความเห็นผิดนะคะ ตนในที่นี้คือนามขันธ์สี่นะคะ มีรูปนะคะ มีรูป ฉะนั้นก็ตอบได้ไหมคะว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ก็คิดว่าตนนั้นมีอยู่ตลอดไป ตนในที่นี้คือนามขันธ์สี่นะคะ จะมีอยู่ตลอดไป แม้รูปสลาย ตนก็ไปอีกเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการดับสลายเลย ด้วยเหตุนี้เป็นอะไรคะ อุเฉททิฏฐิหรือสัสสตทิฏฐิ คำตอบคือ สัสสตทิฏฐินะคะ เพราะว่ามีไปเรื่อยๆ เขาไม่เข้าใจว่ามะทั้งหลาย ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม เกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมแล้วจะมีไปเรื่อยๆ รูปธรรมจะสลายไปไม่เป็นไร อย่างนี้ไม่ใช่ อุปมาอุปไมยก็คือ ต้นไม้มีเงา ไม้ในที่นี้ก็คือความเห็นผิด มีเงา เขาก็คิดว่ามันมีไปได้เรื่อยๆนะคะ เราไม่เห็นอย่างนี้ก็แสดงว่าในหัวข้อนี้เราไม่ได้เห็นผิดในขณะนี้นะคะ ในขณะที่มีปัญญา แต่เมื่อไหร่ปัญญาไม่มี มีโอกาสทั้งนั้นละค่ะ ตกลงต้นไม้เขาก็คิดว่ามีอยู่ต่อไป เงาอาจจะสลายไปก็ได้ ใช่ไหมคะ แต่ความยึดผิดในนามขันธ์ทั้งสี่นี้ คิดว่ามันมีไปตลอดนะคะ ซึ่งจริงๆนั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้นไหมคะ เป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ ตัวอย่างแค่อสัญญสัตตาพรหม พรหมลูกฟัก เขามีแต่รูปนามธรรมในภพชาตินั้นๆ ไม่มี ซึ่งพวกสัสสตทิฏฐิอาจจะถามว่า แล้วนามธรรมไปไหน เห็นไหมคะเนี่ย ไม่เข้าใจกระแสแห่งธรรมะ หรือความเป็นเหตุเป็นผลของการเกิดขึ้นของรูปธรรมและนามธรรมนั่นเองนะคะ หรือพอเข้านิโรธสมาบัติก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วจิตมันดับ ดับแล้วมันไปอยู่ที่ไหน สิ่งเหล่านี้เห็นได้ชัดว่ามีความเห็นผิดยึดมั่นด้วยสัสสตทิฏฐินั้นเองนะคะ และอาจจะมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นว่ามันไปอยู่ที่ไหนล่ะนี่ 3 เห็นรูปในตนนะคะ รูปก็อย่างหนึ่ง ตนก็อย่างหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ตนที่เขายึดมั่นไว้ในที่นี้คือนามขันธ์สี่ ส่วนรูปมาอยู่ในตน ก็อุปมาก็คือกลิ่นในดอกไม้ โดยธรรมดาแล้ว กลิ่นเป็นไงคะ อยู่ได้ตลอดไปไหมคะ ไม่ตลอดใช่ไหมคะ กลิ่นเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตามเหตุตามปัจจัย แต่ผู้เห็นผิดนั้นจะเห็นว่ารูปเทียบในที่นี้คือกลิ่นใช่ไหมคะ มีอยู่ในดอกไม้ แล้วถามว่ากลิ่นนั้นจะอยู่ในดอกไม้ตลอดหรือไม่ แต่เขาคิดว่าแม้กลิ่นนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือสลายไป แต่ดอกไม้ก็จะยังคงอยู่นั่นเอง ก็คือนามขันธ์สี่นั้นก็หมุนไปเรื่อยๆอีกนั่นแหละค่ะ ส่วนในข้อสี่เห็นตนในรูป แยกเป็นสองส่วนเหมือนเดิมนะคะ นั้นก็คือตนเป็นนามขันธ์สี่ เวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ เป็นตนในความคิดของผู้เห็นผิดนะคะ เป็นอัตตา อยู่ภายในรูป รูปก็คือรูปขันธ์นั่นแหละค่ะ ก็อาจจะกล่าวว่าเขาอาจจะบอกว่าก็ฉันเห็นเนี่ย ฉันเห็นที่ตาของฉันเนี่ย ด้วยการยึดผิดเห็นผิดว่าเป็นตัวตนที่ได้เห็น เป็นตัวตนที่เห็นใช่ไหมคะ แท้ที่จริงการเห็นเหล่านั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัยใช่ไหมคะ เพราะอาศัยจักขุและรูป จักขุวิญญาณจึงเกิด ความประชุมแห่งธรรมะสามประการเป็นผัสสะใช่ไหมคะ เป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ ประชุมรวมกัน เห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ภายในตลอด อยู่ภายในดวงตา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เลย เมื่อได้เหตุปัจจัยจึงเกิด แล้วจิตเห็นมีไหม การเห็นมีไหม สิ่งเหล่านี้มี แต่ไม่ใช่เราเห็น หรือไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมา ตามความประสงค์ หรือเกิดขึ้นมาลอยๆ ในข้อ4นี้นั้นเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ารูปในตน ในที่นี้ก็คือตนคืออะไรก็ทบทวนให้ได้บ่อยๆนะคะ คืออารูป ในที่นี้ก็คือนามธรรม อันประกอบด้วยเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ เป็นตนของบุคคลผู้มีความเห็นผิดนั้น อยู่ในรูป จึงมีการเปรียบเทียบว่าแก้วมณีในขวด แก้วมณีก็คือความเห็นผิด ที่ยึดมั่นว่านามธรรมเหล่านี้เป็นตน ส่วนขวดนั้นก็คือรูป เขาก็ไม่สามารถจะเข้าใจตามความเป็นจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นในสักกายทิฐิ 20 นั้น เราก็หมุนไปนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเวทนาเป็นตน เวทนากับตนเป็นสิ่งเดียวกัน ตนในที่นี้ก็เอาเวทนาออกก็ประกอบด้วยรูป สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ ซึ่งความเห็นผิดเข้าไปยึดว่าเป็นตน เพราะฉะนั้นเมื่อเวทนากับตนเป็นสิ่งเดียวกัน ก็เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเป็นสิ่งเดียวกัน กลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นอุเฉททิฏฐิ สัญญาก็เหมือนกันนะคะ สัญญาเป็นตน สัญญาก็แยกออกมาตนก็คือรูปเวทนาสังขารและก็วิญญาณ ซึ่งมีทั้งรูปและก็นามขันธ์สามที่เหลือนะคะ แล้วในกลุ่มที่เห็นสังขารเป็นตน ข้อหนึ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ สังขารเป็นสิ่งเดียวกับความเห็นผิด ตนในที่นี้ก็คือรูปเวทนา สัญญาและก็วิญญาณเป็นตน ส่วนสังขารเป็นตน ทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ก็ ยึดมั่นว่าเมื่อมีการดับไปของสังขารตนของตนก็ดับไปด้วย ก็เป็นกลุ่มอุเฉททิฏฐินะคะ วิญญาณเป็นตน วิญญาณเป็นสิ่งเดียวกับความเห็นผิดที่ว่าตนคืออะไร ก็คือรูปเวทนาสัญญาและก็สังขาร วิญญาณกับตนเป็นสิ่งเดียวกัน จึงเป็นอุเฉททิฏฐิ เพราะถ้าวิญญาณดับตนคือรูปเวทนาสัญญาสังขารก็ดับไปด้วยนะคะ ซึ่งเราก็คงได้ยินตัวอย่างของบุคคลที่ยึดมั่นว่าวิญญาณนั้นล่ะจะล่องลอยไปสู่ภพนั้นภพนี้ เคยได้ยินท่านสาติภิกษุใช่ไหมคะท่านก็คิดว่าวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสิ่งที่เป็นตน ก็ลองไปศึกษาในพระสัทธรรมที่เป็นพระสูตรดูนะคะ จะเห็นว่าความเห็นผิดต่างๆนั้นมีหลากหลายเหลือเกิน แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะคะ เราอาจจะยังไม่มีปัญญาพอที่จะไปรู้ในความเห็นผิดเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวค่ะ บ้านก็ลองหมุนนะคะ ในเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และก็วิญญาณขันธ์ว่าเมื่อเวทนาเป็นตน แล้วตนในที่นี้ที่ยึดว่าเป็นอัตตานั้นคืออะไร นั้นก็คือขันธ์ที่เหลืออีกสี่เป็นตนนะคะ เป็นตัวสักกายทิฏฐินั่นเอง ค่ะ เราก็ลองหมุนไปนะคะ เห็นรูปเป็นตน เห็นตนมีรูป เห็นรูปในตน เห็นตนในรูป เห็นเวทนาเป็นตน เห็นตนมีเวทนา เห็นเวทนาในตน เห็นตนในเวทนา เห็นสัญญาเป็นตน เห็นตนมีสัญญา เห็นสัญญาในตน เห็นตนในสัญญา เห็นสังขารเป็นตน เห็นตนมีสังขาร เห็นสังขารในตน เห็นตนในสังขาร เห็นวิญญาณเป็นตน เห็นตนมีวิญญาณ เห็นวิญญาณในตน เห็นตนในวิญญาณ นี่คือสักกายทิฏฐิ 20 นั่นก็คือ ขันธ์ห้าในความเห็นผิด4ประการนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ขอเรานั้นได้ศึกษาร่วมกันเพื่อออกจากมิจฉาทิฏฐิให้ได้นะคะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสะให้ได้โดยเร็วโดยพลันในชาติปัจจุบันเพื่อก้าวต่อไปให้ถึงอนุปาทาปรินิพพาน ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ